การมีหนึ่งแขนสองขา อาจปีนป่ายช้ากว่าตัวอื่น และใช้เวลากินนานกว่าตัวอื่นเช่นกัน แต่ความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่เคยด้อยไปกว่าใคร อันดับทางสังคมในฝูงของเธอ ก็อาจไม่ได้ดีมากนัก แต่ก็ใช่ว่า เธอจะอ่อนแอกว่าทุกตัว ปีแล้วปีเล่าที่เราเฝ้าดูสตัมปี้ เฝ้าดูด้วยคำถามและความกังวล หากสักวันสตัมปี้ต้องเป็นแม่ขึ้นมา เธอจะเลี้ยงลูกได้หรือไม่ และแล้วคำตอบเหล่านี้ก็เฉลย สัญชาตญาณของความเป็นแม่นั้น อยู่